โอ้ยกระป้างเกลือหมูอัน
เด็ด ว่าแล้วตัวหนึ่ง บ่มีหูอีกปะ
เฮ้ยเสียวเด้
โอ้โอ้สามสี่
เฮ้ยหูแล้วว่าเนี่ย
พี่เอามาทางพี่โมพี่ฮู
ฟิวฟิวฟิว
อืม
เศร้าไหมเศร้าไหม
มันเกลือคูให้กับสมสม
ทางยอดทุก
ผักหยอด
หยอดทบ
หยอดทบ
หยอดทบหยอดกอง
บอกเลขเขาแน่
มัน
เดี๋ยวไทยดาวถือนะ
แล้วแต่
ที่ผ่านมาคิดว่าเป็นยา
ท้องถิ่นเอิ่นละ
เราเราถามคักแหนบมาแล้วเราต้องมา
บ่จักว่ามันเป็นผักนะทุกคน สบายดีสบายดีหมู่เพื่อน ชาว YouTube และก็ Facebook นะ มื้อนี้เสนอตอน หาเช้ากินค่ำนะทุกคน มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปลงปลา กับครอบครัวใหญ่นะไปกับทีมงานในบอน เป็นคันรถนะมื้อนี้ ไปกินปลาอยู่หน้าเพิ่น ตอนนี้เฮาก็มาเก็บผักนะทุกคน เก็บผักเตรียมไปกินกับนั่นแหละ มื้อนี้สิเป็นจังไดก็ฝากทุกคนติดตามรับชมเบิ่งนะ ว่าสิได้สิมานบ่มื้อนี้ สิม่วนสิ มีบรรยากาศจังไดให้พี่น้องเบิ่งก็ฝากทุกคนติดตามรับชมเบิ่งนะ เก็บผักก่อนตอนนี้ผักก็งามได้ผัก สวนเบานิ้วผัก อันนี้ผักคาทอง ผักสลัด อืมผักก็งามหมดเลยนี่ เอาไปสิเลยนะ เปลี่ยนแผนนะทุกคนที่แรกว่าจะเอารถไถ แต่คนไปบ่หลายก็เลยซ่อนรถจักรไป เนี่ย ไปทุกคนพอกันอยู่หน้าบัดนี้ เดินทางก่อน คือจิคุณกรุบๆอยู่แหละ มาเอาหน้าแล้วนะทุกคน ล็อกบ่ ประตูก็ล็อก หาเจ้าของหน้าเพิ่นมาก่อนบัด น่าสิตามหลังกันมาอยู่ จะเล่นหมดสวยว่าล็อก
พอได้ล็อกก็ซอฟซบไปอยู่คือ ซบซ้ายทางไปอยู่คือ
ล็อกได้ บ่ยะบ่มีหยังหยุดเฮาได้ งั้น อ่ะเปิดได้ตรงนี้นะ ตอนนี้มาครบทุกคนเลย สิพาทุกคนมาสำรวจเบิ่งน้องก่อนนะน้องก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้นะทุกคนพอดีเอาสบาย แหก็มีประมาณสามด่าง ซอยกันลัดซอยกันตึก นี่น้องก็ เด็ปลาบ่อน น้ำคอนแล้วนะ ปลาคอปลา ปลาขาวมันนะน้องนี่
ฝากทุกคนติดตามดูแลนะ
มา ประเดิม
มีพานบอลทุกคน
ประเดิมบานแรกนะทุกคน
ป้ากันพอเข้ามานี่ เวลาก็คือ สิบโมงละสิบโมงกว่าๆแล้วนะ นี่ก็ มีน้องชายมานำอันนี้ก็คือย่ามของเพิ่น เพิ่นพักประจำอยู่นี่เลยนะตลอดแรงตลอดทน ย่ามย่ามอยู่แน่ย่ามบ่อยู่แน่ ทำย่ามอยู่เห็น
จากยามได้เนาะ
ย่ามอยู่
ไปทุกคนลุ้นกัน
อยู่เป็นย่ามแล้วเพิ่นนี่นะ เบิ่งกล้องครับ
โอ้ได้แล้วทาง จิกก่อนนะ โอ้ค้อนค้อนทุกคน นี่ค้อนนะอยู่นี่ อ๋อตัว นี่แต่ก้นไม้ตัวนี้
ไม่ได้กินได้ดิ แล้ว ว่า
นี่ทุกคน
โอ้ได้ปลาคอใหญ่โลด ก็หมอหมานเถอะวะ ยังแต่เฮานี่แหละเบิ้ง
หลุดสัมบอน
ลองเบิ้ง
อะไรกระทันนะ
ลายลิ้นนะป่าอยู่นี่นะ
ลายอีหลีแหละ
อุ้ยเกือบเกือบหลุด นี่
นี่
ใส่สวยๆเลยทุกคน
โอ้ยบ่ได้กินดอกเบิ้งคักแล้ว
โอ้ไป
เป็นอะไร
ฮะ
ชิลูด
โอ้จับมานี่
ขนาดก็ลุกเฮ้ย
ใส่แนวใส่พุ่นทั้งนั้นพุทธิรุดเลย
โอ้ย
โอ้ยขนาดบ่ได้กินก็คัก
ใส่แนวใส่เอามาใกล้ๆเลยนะใส่ นี่ โอ้ยังเซลๆอยู่
หวานบาทเดียว เออเส้นนั้นไปนะ
ใส่โลเลย มามาลุ้นน้ำกันทุกคน
ป้าป้าก็ได้ครับอันนั้น
จอมหน่อย
คอดไว้แล้วป้าจะได้คอดได้
สิมีบ่
ตกใจ
อุ้ย ซูนได้
ปลาดุกปลาดุก
ลืมไหม
ปลาดุก
ปลาดุกใหญ่ปะ
นะย่ำมาใกล้ๆพี่ กด กดตัวเทิงตัวเทิง เออย่ำมาใกล้ๆก่อน จับนิ่งๆเด้อ ปอปอ ตายอลีน
แล้วจึงยกขึ้นเลยคอน ปู ปลาดุกปลาดุก
เสียวดิ
เป็นสิบบ่จัก
ปอลายรีป้านะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยหลุดออกเลย
ปลาใหญ่ปลาคอ
เฮ้ย คอเลย
ปลาคอใหญ่มีปลาคอใหญ่เปิดมือ
เออปลาเค็งปลาเค็งอยู่นอกแฮ โอ้ตัวมันดุด ดุดแห้งเลย
มันเสียว
เฮ้ย เต็มกำมือเลย เออเออปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
นี่ โอ้ อ๋อเด้อ
โอ้ เป็นอะไรได้ปลาคอใหญ่เลย เดี๋ยวจะลูกลิ้นอยู่นี่แหละเฮานี่
เดี๋ยวนะ ปลาดุก เฮ้ย เฮาได้สะบ่มีสะบ่ เฮ้ยบ่แม่น <laughs> ปอโต เฮ็ดอุลุยอยู่
โอ้ยน้ำป่า เรื่องมาเจ็บสิบ่
อืม
เอามาพี่หน้ากล้องกันนะ
อันนั้นก็ ใช่แล้วปะ
หนักหัวกับพระ
โอ้ย ขานเด้บัดนี้ โอ้โห เจอของแท้แล้วบ่จัก
เป็นประคอของผัวเพิ่นบ่
โอ้ยยัดจำ
ยับยับยับ ไปแล้วบ่
โอ้ย
ช่วยจะขึ้นมาเนี่ยนะใช่ใช่
มาใส่
งอมาที่ก่อน
ก็ได้นั่นแหละลงกูได้
มันเท่านั้น มันบ่อนน่ะดอก โอ้ปลาดุกหลายเนาะ โอ้ยมันออกหลายแล้วสินะ
มันอ้อมันก็ลายนะ
โอ้ยคือเดี๋ยวจะถึงทางเงาถึงทาง
ได้จากโต
สองตัวเดี๋ยวฮักเงี้ยงกันตัวนี้ นี่ตัวหนึ่ง
มันอ้อมันก็ลาย
โตบักใหญ่หนึ่งลงกินเนาะ
อืม
ไห้
ฮักนู้
เพื่อไปช้างแฮแล้วพอดีสุกเจ้าขึ้น โอ้ยกระป้างเกลือหมูอัน
อืมเด็ด ว่าแล้วตัวหนึ่ง บ่มีหูอีกปะ
เฮ้ยเสียวเด้
โอ้
โอ้ต
สามสี่
เฮ้ยพูดว่าเนี่ย
พี่เอามาทางพี่โมพี่ฮู
มาพี่
เอาไปพงเอาไปพัก
เอาอัดไว้เดี๋ยวไม่ชุก
เออ
เห็นไปพ้นเดียว
พอมันบ่มาดอกโมเฮียดอกเอามาเถอะ
อะไรซุนเพื่อซุน
อะไรนะ อะไรนี่นะมันเป็นหูอยู่
ปลาตัวหนึ่งสองตัว
บ่ก็อันนั้นอยู่
ป๊าดทุก
ขนาดขนาดเอากลัวจะตีบอลเฝ้าไล่มันออกจะให้ที่ไล่กว่านี้แสดง้
โอ ย
โอ้ยหอย
หอยก็พอหอย เอายกเลยไหม
ยก
เอายกหนักอันนี้
พี่เนอร์
เจ้าก็จะยกแห้งทันตะ
อะไร
อุ้ยมันสิไป
เด้ไปแล้ว
โอ้ยไปหมดแล้ว
โอ้ย
ยัง
ยัง
มันอ้อ
มันอยู่ในเหยกเหกบวัน
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นเด้งขึ้นเด้ง
พูดอยู่ลม อยู่ลมมีตัวหนึ่งนะ
เออ
เช็ด
เอาตัวนี้คือเห็นแต่ห่าง
เช็ดเช็ดเช็ด
นี่มีตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
เอาดียังกลับใหม่
โอ้
เอาหาทางเอาเด้อ
เอาเต็ง เต็งอยู่ช่วย
เอาโก้ยอันนี้กะ
ช่วย โอ้ย
ยกขึ้นได้ไหม
อยู่ในสอง เอาออกไม่ช่วยเอาโก้ย
เออ
สอง
สี่
สี่ มีและหาหก
นี่ห้านี่
หาอยู่ลง
อยู่หันสามบ่
เออเอออย่าลืม
เด้ โอ้ย หกเจ็ดโตผมไปจ้ะ
ตัวหนึ่ง
หก
ความความมาเลยปีนเลย
ปีนขึ้นปีนลงไป
เอาขึ้นเทิงคุณนะ
พดเอาตัวออกออกได้ก่อนจะนะเขาจะเอาประทันที่ของมัน
อยู่ในเหเด้
สนุกหลาย ให้แนวหักเงียบจ้ะ
วันนี้ว่าได้ได้แนวหักยังนะ
สอดเขาเล็บแล้วก็หัก
เสียบเขาเลย
งามไหม
หาคุณแล้วทำไมจะช่วยหน้ายังไปไป
เพราะว่าอันนั้นยังวะใส่อันนะ ใส่คู่เอาขึ้นก่อนเป็นยังวะ
จับง่ายเลย
เอาขึ้นไปทอกวันขี้ดินพุ่นแล้วก็จะ อืมติงปลาอยู่
ฮักเป็ด
ปิดระบบกล่องในเบิ้งนั่นเนาะ
อะไร
ยัง
<laughs> ปิดเลย
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิปลดเอาออกมาโชว์ หลุดออกจากมือ
กำลังมาเจียวขึ้น
มันอยู่ในต้มเนาะ
อืม อืมอืม
มีหยังอีกแหละ
จังวะ
อ๋อให้ชุบซ่อมแห
อ้าว
โง่เอาแหมา
อู้อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ โลเช็คเช็ค ของตกน้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตกดอกตั้งจุ่มลงนี่แหละ ได้ปลาใหญ่กินนี่ บ่ได้คลิป ลงกดปิดมา ลองมึกเสียงก่อน นี่นะทุกคน ปลาเพียนะ ตัวเล็กใหญ่ ยังมีอยู่นะ ชงใหญ่
เอาจับลงมาลงเป็นตอน
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งกัน เอาหิวเขาเลย
ไปแปลนเขา โอนละ
นี่ก็อยู่นี้เอา ปลาที่เพื่อบุกปลาที่ดีแท้ถึง
รอมึงได้ลูก
โอ้ ฮะ
แม่แม่มึงในยันยันจะเก็บปลาบุบ ไม่ใช่หรอ โอ้มันปากมันแคบ มันก็เลยได้ซ้ำนี่
เบิ่งสำนีกระเพาะนี่
เออ
ตัวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆนะใส่
อันนี้ใหญ่ เออ โอ้คักพอดีงามเลยปะนี้เนาะ
ใส่โล
พอดีแสบเลย
ก่อยคักเลยนะ
ตัวนี้ก้อย อันนี้นะเมื่อมันมีหลายเมนูล้างทำได้อยู่แต่หม้อนี้มันประเภทก้อยแหละแต่โอเคตัวอื่นบ่อยากคัก
อ่ะไปกินกันทุกคน นี่แหละปลากะ มีปลาเพี้ยปลากานั่นแหละแล้วก็ ปลาข้าวมันนะ เขาก็จะสำแหละแล้วก็เฮ็ดก้อยนะสำหรับส่วนนี้ สำหรับเขาไอบอนนะและ เพิ่นยังลงน้องอยู่เดี๋ยวเรามา เฮ็ดกินนำกันทุกคน ก่อนอื่นก็สิมาปั่นน้ำก่อนนะ นี่ ถือว่าสะดวกสบายเลยน้ำก็ ใส่ปั่นเอา ปั่นไว้ก็ได้น้ำแห้งนะ ได้สุขภาพพร้อมออกกำลังกายนะ นี่
เสาะเก็ดก่อน สำหรับปลาคอปลาดุกเขาก็จะปิ้งนะ แต่ว่าปลานี้เนื้อมันหลายเขาก็เลย เฮ็ดก้อยปลา กินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้พี่น้อง แซ่บๆ อยู่บ้านเฮาก็มีแต่ไปซี้แหล้วมีแต่ไปหากินนะ ค่ำมาแจ้งมาก็หากิน ขี้มันนี่บ่ได้ทิ่มได้ปลาเพี้ย เขาแซ่บนำขี้มันปลาตัวนี้ เราบ่เคยกินนะปลาตัวนี้สิลองเบิ่งมื้อนี้แหละ คน นี่นะทุกคนเนื้อกะก็จะประมาณนี้ พอดีเต็มถ้วย นี่กระดูกกันน่าสิต้ม เดี๋ยวเราเราจะขึ้นไปหั่นอยู่เทิงพู้นแหละ อยู่นี่มันบ่มีเคียงนะ เดี๋ยวไปเฮ็ดอยู่เทิงต่อ ไปหยุดแล้วปิดแล้วบ่ ไป กินข้าวกินปลา มาซอยเนื้อกันทุกคนมานี่ กระดูกก็ยังบ่ได้เอาออกสัก
สีมันออกเหลืองๆนะหมอน
สี กำกำสมชื่อมันเนาะ หลายชื่อลีปาน
ปลาอีกำปลาเพี้ย
คนไทยเอิ้นปลาก้าเนาะ
ปลากา โมเมนโมเมนปลากาปลาโมเมนเขียนหนังสือไหน
คนละคนละป้าเนาะ
เออ
ปลาอันนี้ปลากลา ปากกาแต่อันนี้ก็ปลากา
อ่ะสุกหรือยังเอามา
ล้างอีกก็ได้คันบ่มั่นใจ
โอ้ยล่างอยู่เพื่อนแล้วก็ กว่าอยู่นี่แล้ววะ
แล้วมาหุ้งบ่นั่นนะ
อืม
อือ
อืมไม่กินตำหุ้งนะ
กินข้าวได้รัด
ตำบ่
โอเคเจ้า
ตำมาหุ้งไว้อย่างแซ่บ
ว่ายังบักหน่อยเนอะ
หมด ปลาสีโต
แล้วมีนะ
ใช้บ่วง
เขาจะปลอมหุ้งจัง
ตัวนี้เฮ็ดเจียวก่อน
ฟิวฟิวฟิว
อืม
เศร้าไหมเศร้าไหม
มันจะคู่กับส้มๆ ไปเป็นผู้จัดการเราเลยนะ
อย่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่ตีก่อนป้าป้า
เป็นตาเสียวมือแท้เนาะ
เออ
ป้า
ได้ มือแหกมาอยู่นี่กะ แสบจิ้วๆอยู่ถึกน้ำอยู่สิกะ
มาซะ ต่างเด้อพี่น้องมือกัน
อืมแล้วแต่แล้ว
เอาแบบว่าเอาพงๆเลยบ่
คันมัน
หรือว่าขั้นนั้นมันเข้าซื่อๆ
เออ บอคันคันละบีบเอาน้ำมันออกมานี่
หั่นรถบีบรถ
คือมีวงเพชร
เดี๋ยวหน่อยนึง อย่าผู้หญิงเขากินบ่ได้
บ่
เอา
ไปสิ
กินแล้วก็ไม่กินแล้ว
นี่
ตัวนี้ บ่มีสปอนเซอร์เขาเนาะ ประเด็ก
ปลาแดกอันนี้บ่ ขนาดบ่มีก็ยังเขาขายบวนบวย
มีก็ซ้ำเก่าหั่นแหล้ว <laughs> มีเขามาก็ซ้ำเก่าหั่นแหล้ว
นะทุกคนท้ายจะข้าว ใกล้สิได้กินแล้วละ
ข้าวนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หักเส้นอยู่แล้วเดี๋ยวนี้หิวข้าว
ข้าวดอก
ถึงว่า
เป็นมึงนาวอีกเพราะว่าเขาบีบมันนำมันออกไปละ
ให้เพิ่นชิมเบิ่งเด้อตัวคันก่อนนะ ชมได้ที่บ่ จอมยุทธ
ไม่แตกซั่วๆซะ
น้ำลายแตกเลย
อืม
ผักหอมเด้อ
ผักหอมผักหอม
โอ้ยอยู่จักนาที
เบิ่งมันหมุนอูอยู่
ไม่ได้
ฝีมือภรเมีย
ตายบุกิโล
ปานฮัลโหล
คันนวดนะ
ตายบุกิโล
นี่เด้อนี่เด้อนี่
อืม
พี่เลอร์นี่
โอ้โหเนาะผักกระเดา
กระเดา
กระเดาดอกเลยนะ
กระเดาเดา
อืม
มวย
เดา <laughs> ยังไม่ได้เดา
แหวนดอกผักกระเดาบ่
อืมนี่คือดอกผักกระเดาเนาะ
เอา
กระเดาเดา
เอาไป
แอบได้ได้ก่อยกัน
เป็นอะไรชิมมาแล้วชิมมาก่อน
ไปเบิ่ง ยังบ่ได้ซิมแน่นี่ ขอซิมก่อน
ขอชิมชิมรสให้ชิมอยู่ดอก
คอกันละ
มาเร็วเฮ้ยเอามีดมาคนนี้
อืมยัง
โทรศัพท์ฉันเอาถ่ายแล้ว
อืม
ขาดยัง ขาดความแซ่บ
<coughs> บ่ได้เผ็ดเด้ บ่ได้เผ็ดเกินหานะแบบพอดีเลย เบิ่งคือเผ็ดนะ
เชื่อง่ายเชื่อ
เอามาเถิด เออ
เอายังอีกแล้ว
เนาะ
พ่นใส่ปลาเข่าบัด
มาเพชรดิบบ่ได้มีวะ
มาทุกคนพร้อมแล้วได้มานี่
แน่
เออ
ได้เวลาอาหารนี่ อ่าเมนูก็หลากหลาย
อีบใช้ว่าล่างเลยสุก
ที่เข่าได้
เด้
เอ้าล่างข้าวๆมามาทุกคนกินข้าวนำกันบัดนี้หาข้าวหาน้ำมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
ตั้งแล้ว
มาทุก
หัวมันกันล่างง่าย
ที่มัน
หยัง
มาคำแรก
อืม
โอ้ยบ้อง เจอแล้ว
กะลีนะครับ
โดดโดด อืม
โดดกระโดดอ่อน ทำแป๊บอยู่เนาะ
อืมแล้วครับ อืม
แก้วมะกอกถึงบ่ทาง
อืม นี่
ลูกโดดลูกวานก็มีหมด อืม
จับคนในประตูนะ
บ่ได้กินดอกเต็ง
ลัดไปเอาโมกข้อนองนะลัด
อืม
มึง
ไปเอาโมกข้อนองนะ
ชิมตำมะกงกัน
โมกทหารบ่ เออโมกทหาร โมกทหาร
อืม อืม
เข้าเหรอ
พักเลย แซ่บแซ่บ
อืม ผมปีแล้ว
หืม
ผม
อืม
อืมตื่นแล้วเพียว ไปให้เขากินไป
คนตั้งบ่ได้บ่ต้องกินเขาแล้ว
เบิ่ง ลองมึงดูเห็นเขากินนี่ ขี้มัน เอา บออกมาเว้ย
เออกินเขาเมียเรา
อืม
เรื่องเอาลูกมันยากเลยครับให้ตั้งกล้องเนี่ยสบาย
ลองมือกด
ชิมกันนะ
บ่มีบ่กิน ก็ลองแล้ว
น้องขอเยอะชิมไก่สำเร็จ
ฮะ
อืม
ไก่สำเร็จ
สุดยอดเลย
เราเยอะๆเลยครับ
โอ้
อำลำเนาะ
ข้าวกินจบปุ๊
เออ
อืม
นี่ตัง
เขาก็ยังเอาลูกจนกินแล้ว
อืม เป็นโทษบัน ไล่ให้เมียไป
อย่าเลย
จับกล้องถ่าย
ก่อนยังมากับยกนึงแล้วเขาจนแอดแอดแอดเจออะไร
อืม อืมอืม ก็ดีอยู่
บอลแลมบ่มา
อืม
อืมบุเอียบอลหน้า
บอแล้วข้าวเรียกมึง เออบริมาณเฮา
โลเอียเหรอ จะบอกกินนี่
มาแล้ว
อืม
พักนะก็อันนี้
ทางยอดทด
ผักหยอดหยอดทบ
หยอดทบ หยอดทบหยอดกอง
บอกเลขเขาแน่
มัน
เดี๋ยวให้ดาวถือนะ
แล้วแต่
ที่ผ่านมาคิดว่าเป็นยา
ท้องถิ่นเอิ้นละ
เราเราถามคักแหนบมาแล้วเราตรงมา
<laughs> เมื่อจากมันเป็นผักนะทุกคนคิดมันกินหมดได้
แซ่บนะ
มา
อ่าบางพื้นที่เอิ้นว่าผักกาดดง
อืม
โอ้ไม่ได้มากลูกเออได้หน้ามากอันนั้นน่ะหมวกอันนั้นน่ะหมวก
มาชิมเบิ่งรสชาติมันนะ กินกับก้อยปลา
ลูกโดดลูกเดดนะ มายัดมึงเนาะ วันนี้หลากหลายเมนูนะ
อืม อืมรสชาติดีเลยทุกคน
เราถามคักกันเราต้องมาเดี๋ยวค่อย
ไผมา
เอาแล้ว
บะแลมบ่
แล้วกำลังมาฮอด
อืมบะแลมมากพี่น้องพอดีให้เพิ่นมาล้างถ้วย <laughs> หยอกหยอกหากันเริ่มมือหนึ่งนะนี่มือเดียว
อ้อนมาแรงกัน
ไก่มันสิขึ้นนอนอยู่หน้าคอยตัวนะ
หน้าคอยพูดนะจาน
นะจาน
นะจาน
มันก็ว่าลาน
เอาละทุกคน
ที่ก่อนน่ะ
หลังจากกินข้าวแล้วก็เปลี่ยนมือเอาร้านนะ
แต่ว่าไก่
ให้บอนกินข้าว
มันรักหรือไปลัดถอยกัน
อิ่มแล้วนะ
บ่ไก่ลายนี่
คักกะลีมื้อนี้
ปลาเนี่ยนะแต่ว่าไปลาดเอา
ไก่ปลาไปลัดเอาไปลัดเอามันขึ้นพอนมือแรง
แหละ เขายังกินอยู่
รัดงานปะนะ งานปะนะ
เมื่อวานนี่เขาก็เอาตัวหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ลงป่านะ กับทีมงานกับ ครอบครัวใหญ่เขานะ ก็ขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึง เวลานี้นะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไว้แน่เด้อ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะถ้าอยากให้เราเฮ็ดคลิปหยังก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ได้เลยนะ
ก็ปจะมาแม่ไม่
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ